นี่วันนี้ลูกค้ามาดูหมวกกันน็อกนะครับ เตรียมจะโละวัน ไลฟ์สดนะครับ เก้าจุดเก้า นี้นะครับ ให้ลูกค้าดูก่อนเลย <laughs> นั่นก็เป็นวินเทจครับเหมือนกัน อืม อันนี้มีแว่น นี่ครับหมวกกันน็อกก็กำลังเอาออกมาหลายตะเข่งเลยนะครับ นี่ลูกค้ามาเลือกแล้วนู่นนู่นนู่นนะครับ โอ้โห นู่นก็ออกมาอีกแล้ว ดูดิ เออวางก่อนเดี๋ยวให้ลูกค้าเลือกก่อนค่ะ โอเค อ่า นี่เลือกได้เลยนะครับ
ไปถามเพื่อนหนูหันทั้งหมดเลย
นี่ ลองเลือกดู
มีการเปิดบ้านเลยนะ เพื่อนทำอะไร
มันไม่สวยอ่ะ
ไม่ใช่เช็ดหมวกกันน็อกเลย ไม่ใช่เช็ดหมวกกันน็อก ไอ้ไปกระถิ่น เก้าหมื่นแปดนับแล้ว
บอก